สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนเนาะครับเนาะ ในช่วงนี้ครับ ช่วงขนหัวลุกครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวชวนขนหัวลุกให้พี่น้องฟังครับ ที่บ้านหนองคูครับพี่น้อง หมู่บ้านก็สิมีหนองใหญ่เนาะครับเนาะ และหนองใหญ่น่ะ ที่ฝั่งหนองก็สิมีวัดครับ ถัดจากวัดไปก็สิเป็นโรงเรียน ติดกับวัดก็สิเป็นอนามัยครับ เป็นอนามัยประจำหมู่บ้านครับ ซึ่งฝั่งถนนที่ติดโรงเรียนที่ไปอนามัยน่ะ ฝั่งนั้นสิเป็นเมรุเผาศพครับพี่น้อง เป็นเมรุเผาศพเนาะ ซึ่งมีพี่คนหนึ่งในบ้านครับ เพิ่นบ่สบาย ยามคืน ประมาณ 4 ทุ่ม ก็สิมีคุณหมอเพิ่นอยู่เฝ้าอนามัยเนาะครับเนาะ เพิ่นสิอยู่บ้านพัก เพิ่นก็ไปหาหมอครับ เพิ่นก็ได้ไปปลุกคุณหมอ ปลุกคุณหมอแล้ว หมอก็มาจัดตรวจ ตรวจแล้วก็จัดยาให้ครับ พอได้จัดยาให้เท่านั้นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็กลับบ้าน เลี้ยวรถออกจากอนามัยปึ๊บ ก็สิผ่านวัดครับ แต่วัดนั่น ฝั่งที่แล่นผ่านนั่นเป็นเมรุเผาศพ เพิ่นก็แนมเห็นคนย่างอยู่ข้างกำแพงวัด ใส่ชุดสีขาวบัดนี้ ตอนแรกก็บ่เอะใจครับพี่น้อง ก็ขี่รถผ่านไปปกติ แต่ตาผัดไปแนมกระจกหลังบาดนี้ ผัดบ่เห็นหยังเลยแหม เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แทบสิบ่เบรกครับ ฮ้องไปเลยแหม บิดเข้าไป อันนี้ก็ไข้หัวโกนครับพี่น้อง กรณีเดียวกันกับคือมื้อนั้นเลย มื้อวานที่บ่าวโทนเว้า ไข้หัวโกนครับพี่น้อง คลุมโปงนอนไข้ เหมือนกันครับ ซึ่งที่อนามัยเนี่ย อนามัยอยู่บ้านเนี่ย เคยมีคนเนาะครับเนาะ เพิ่นไปหาหมอ แบบอาการเพิ่นก็หนัก สมัยแต่กี้มันก็ประมาณ ถ้าเว้าแล้วก็ประมาณ 30 ปีที่แล้ว ตอนบ่าวโทนยังน้อยๆ ประมาณ 7-8 ขวบอะครับ เว้าซื่อๆ คือฮู้ความแล้ว ตอนนั้นน่ะฮู้ความแล้ว ก็มีแม่ใหญ่ ลูกเพิ่นพาไปหาหมอเนาะครับเนาะ พาไปหาหมอ ซุกรถไปครับ ใส่รถซุกๆ ไป บ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ไฟดับ ไฟในหมู่บ้านนี่ดับหมดเลยครับ ทั้งอนามัย ทั้งวัด ทั้งหมู่บ้าน ดับหมดครับ บ่มืด บ่เดิกเด้ครับพี่น้อง ประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่มหนึ่ง แต่ว่าอากาศมัน แสงมันบ่มีเนาะครับเนาะ มันมืดแล้ว บ่าวโทนกับน้าก็พากันไปนั่งเล่นอยู่ทุ่งนา เท่านั้นล่ะ ได้ยินเสียงไห้ย่างนำก้น ย่างนำทางมาเลยครับพี่น้อง เสียงไห้ เพิ่นไห้ ลูกเพิ่นที่พาแม่ไปหาหมอ แม่เพิ่นตายครับพี่น้อง แม่เพิ่นเสียชีวิตอยู่อนามัยเนี่ย เพิ่นไห้ บ่าวโทนจำได้ขึ้นใจเลยครับพี่น้องเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นมาประมาณ บ่าวโทนจำได้ว่าประมาณ 14 ปี 13 14 ปี เป็นเด็กน้อย ไปเรียน ม. เลิกโรงเรียนมาก็ไปใส่เบ็ด บ่กินข้าวนะ ไปใส่เบ็ด กลับเข้าบ้าน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม จึงค่อยได้กินข้าว เป็นโรคกระเพาะครับพี่น้อง เป็นโรคกระเพาะ เจ็บท้อง เจ็บท้องคือสิเป็นสิตายนี่นะ เจ็บท้องจนแม่ใหญ่มานวดให้ โตเย็นโตซีดหมด แม่ใหญ่ถามว่า ไปอนามัยบ่ ตอนแรกบ่าวโทนสิไปอนามัยครับพี่น้อง แต่พอแต่คิดว่าสิไปอนามัยปุ๊บ ไฟดับครับ พอแต่ไฟดับเท่านั้นล่ะ คิดเห็นเหตุการณ์นี้เลย เหตุการณ์ที่เพิ่นไปอนามัยตอนไฟดับ แล้วเพิ่นบ่ได้กลับมา เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อาการปวดท้องของบ่าวโทน บ่เป็นหยัง ทนได้อยู่ บ่ไปดอก บอกแม่ใหญ่ไว้จั่งซี้เลยครับ คิดเห็นเหตุการณ์นี้บ่กล้าแล้วครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันมีอิหยังแหน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเคยมีคนไปหาหมอประมาณ 4-5 โมงแลง หมอเพิ่นก็เลิกงานแล้วเนาะครับ ก็เหลือแต่ผู้ซอย แต่ว่าที่เพิ่นไป 5 โมงแลงนั่น เพิ่นได้ให้น้ำเกลือพี่น้อง ได้ให้น้ำเกลือ กว่าน้ำเกลือสิหมดกระปุกก็เป็น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ก็จนมืดจนค่ำ เพิ่นบอกว่า คือกันกับมีคนหลายอยู่ในอนามัยนั่น คือกันกับคนหลายเพิ่นว่า โสเหล่โสเหล่กันอยู่ ย่างส่วงเสี่ยงส่วงเสี่ยง แต่แท้ๆ แล้วบ่มีไผครับพี่น้อง เว้าซื่อๆ คือว่าถ้าค่ำแล้วอย่าสิไปเลยครับอนามัย มันน่ากลัวครับพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียดเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวโทนย่างไปจนฮอดต้นไม้ใหญ่ ก็เลยบ่เห็นนก นกเค้าฮ้องครับพี่น้อง ปกตินกเค้ามันสิฮ้อง แต่มื้อนี้ย่างไปจนฮอดกกไม้ใหญ่ ตอนนี้มันก็ยังบ่ฮ้องครับ บ่ฮู้ว่ามันตื่นแสงไฟที่บ่าวโทนไต่ไปหรือบ่ ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับ เรื่องเป็นตาย้านหรือบ่เป็นตาย้าน ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนเนาะครับเนาะ อาจสิบ่เป็นตาย้าน หรืออาจสิเป็นตาย้าน นอนหลับฝันดีครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวโทนเนาะ นอนหลับฝันดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคน สวัสดีครับ <laughs>